ผ่านไปอีกหนึ่งเกมสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมตช์เดย์พรีเมียร์ลีกนัดที่ 16 ซึ่งเป็นเกมในบ้านนัดที่ 2 ติดต่อกัน โดยผู้มาเยือนคือบอร์นมัธที่ว่าตามศักดินาลูกหนังแล้วก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่งานยากมากมายอะไร แต่ถ้าอิงตามคำพูดที่เอริกเทนฮากชอบพูดอยู่เสมอว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันเข้มข้นมากที่สุดเพราะทุกสโมสรไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ล้วนสามารถจะเอาชนะกันและกันได้ตลอดเวลา นั่นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าเอริกเทนฮากจะตัดสินใจจัด line up 11 ตัวจริงลงสนาม โดยขุมกำลังที่พร้อมมากที่สุด โดยอิงตามโปรแกรมที่ยังมีให้เล่นอีกมาก ต้องยอมรับว่าในมุมของคนเป็นผู้จัดการทีมนั้น มิติการมองงานที่ทำต้องมองมากกว่าแค่เกมตรงหน้านะครับ อย่างเช่นเกมเมื่อคืนที่เทนฮากตัดสินใจใช้งานอองโตนี่มาซิยาลในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแทนลาร์มุดฮอยลุนเจ้าตัวก็ให้เหตุผล เรื่องความจำเป็นที่ต้อง rotation เพื่อรักษาสภาพร่างกายของกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่เล่นติดต่อกันมาหลายนัดแล้วพักลาร์มุดเพราะเขาเล่นติดต่อกันมาในเกมที่หนักและอีกทางหนึ่งมันก็คือการให้โอกาสลงสนามกับอองโตนี่ไปด้วย โดยเกมนี้เอริกเทนฮากเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งจากเกมกลางสัปดาห์นะครับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้ว1ส่วนอีกหนึ่งคือการขยับลุคชอเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์แทนวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วโยนโอกาสลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับเซคิโอเลกิลอน ที่เหลือก็จะมีโอนาน่าเฝ้าเสา ดาโล แม็กไกวอัมลาบัต แม็กโทมิเน่ บูโน่ เฟรนันเดส กานาโช และก็อันโตนี่ จะเห็นว่าเอริกเทนฮากค่อนข้างจะเป็นกุนซือที่แนวทางชัดเจนอย่างหนึ่ง คือการยึดทีมชุดที่ทำผลงานมาดีแล้วให้ได้ลงเล่นกันต่อเนื่อง และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ส่วนไฮไลท์ของเกมก็อยู่ที่การ drop มาคาแรชฟอร์ดเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นเคสที่หากมองตามฟอร์มก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ แต่หากมองว่าที่ผ่านมาเอริกเทนฮากมักไม่ค่อย drop แรชฟอร์ดสักเท่าไหร่เพราะเชื่อว่าสุดท้ายหากว่าแรชฟอร์ดกลับมาคลิกเมื่อไหร่ประตูเป็นกอบเป็นกำก็จะตามมาเอง ซึ่งตลอดเวลาหลังจากนั้นมาแรชฟอร์ดไม่ใช่แค่พิสูจน์ว่าคำพูดของเทนฮากนั้นผิดหากแต่ยังน่าผิดหวังมากไปกว่าด้านตรงข้ามที่แย่ที่สุดของคำพูดนั้นเสียอีก ฉะนั้นการที่เทนฮากเริ่มมีดวงตาเห็นธรรม drop แรชฟอร์ดได้บ้างแล้วก็ถือเป็นทางข้อดีต่อภาพรวมของเกมในสนามของทีม และก็ถือเป็นข้อดีต่อตัวแรชฟอร์ดเองด้วยที่จะได้มีเวลาพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นว่าตนนั้นผิดพลาดอะไรตรงไหน ความน่าสนใจในส่วนของเกมการแข่งขันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพยายามเริ่มต้นด้วยความกระชุ่มกระชวยเหมือนอย่างที่เคยเป็น แต่จุดที่บอร์นมัธทำได้ดีมากๆ คือการพยายาม pressing สูงใส่ผู้เล่นของปีศาจแดงทำให้ลูกทีมของเอริกเทนฮากไม่สามารถตั้งเกมได้อย่างสบาย กระทั่งแค่เพียง 5 นาที ความผิดพลาดของผู้เล่นยูไนเต็ดที่เสียบอลระหว่างทางตรงกลางสนาม แล้วตำแหน่งยืนของผู้เล่นนั้นหลุดจากโซนที่พร้อมจะเล่นเกมรับส่งให้บอร์นมัธมีพื้นที่ในการย้อนศรเส้นทางที่แมนยูพยายามขึ้นเกมมา ซึ่งว่างเอามากๆเพราะพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวก่อนจะไปจบที่การเข้าทำในกรอบเขตโทษตามแนวทางพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นความผิดพลาดของการขึ้นเกมจากฝั่งปีศาจแดง และส่วนหนึ่งคือต้องชื่นชมบอร์นมัธที่ตั้งใจเล่นในจังหวะเคาน์เตอร์แบบนี้อย่างชัดเจนมากๆเพราะผู้เล่นของพวกเขาพอเห็นว่าตัดบอลได้แล้วต่างก็สวิตช์จากรับเป็นรุกได้อย่างทันท่วงทีในโมเมนต์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นแมนยูก็พยายามดึงสติกันกลับมาสู่เกมของตัวเองนะครับแต่อย่างที่บอกว่าบอร์นมัธมาเล่นในแนวทางถึงตัวเร็ว ซึ่งการที่คู่แข่งถึงตัวเร็วนั้นแต่ไหนแต่ไร ก็ถือเป็นจุดที่ผู้เล่นปีศาจแดงไม่สู้จะชอบนักอยู่แล้ว แม้จะมีตัวเลขครองบอลมากกว่า 80% ในช่วง 10 นาทีแรก แต่จังหวะเข้าทำก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน จริงๆ หลังเสียประตูเร็วเกมของยูไนเต็ดไม่ได้แย่นะครับ พวกเขาสามารถตั้งกระบวนเกมบุกได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ปัญหาคือบอลในพื้นที่สุดท้ายที่ยังขัดเกินทำให้ยังไม่สามารถจะทวงประตูคืนได้ หลังเดินทางเข้าช่วง 20 นาทีของครึ่งแรก และจากนั้นพอยิ่งบุกแล้วไม่สามารถเจาะได้เกมรุกของปีศาจแดงก็เริ่มที่จะตันๆขึ้นมาให้เห็นบ้าง หลังผ่าน 30 นาทีไป พอช่วงนาที 39 ความผิดพลาดในการขึ้นบอลอีกครั้งของยูไนเต็ดที่เสียบอลกลางสนามให้กับบอร์นมัธได้สวนหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษและโชคดีที่โซลันกี้ยิงบอลเลียบไปชนเสาอย่างจัง ไม่เช่นนั้นถ้าเสียลูกนี้จะถือว่าแมนยูไนเต็ดพลาดในลักษณะเดียวกันซ้ำเดิมกันอีก ซึ่งนี่คือจุดที่เป็นจุดอ่อนของปีศาจแดงในเกมนี้นะครับ การเสียบอลระหว่างสายพานลำเลียงโดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์กลางสนามที่เป็นจุดที่บอร์นมัธดูตั้งใจมาเล่นกดดันอย่างชัดเจน อีกทั้งบอร์นมัธแสดงให้เห็นเลยว่า พวกเขามีแนวทางสวิตช์เกมจากจุดตัดบอลไปสู่การโต้กลับได้อย่างดีแทบทุกครั้งที่ทำได้ กับสกอร์ที่แมนยูตามหลัง1ลูกส่งให้เกมเปิดเพราะยูไนเต็ดก็ต้องพยายามเร่งหาประตูตีเสมอเรียกว่าเป็นเกมที่ต่างฝ่ายต่างเล่นใน game plan ของตัวเองนั่นแหละครับแต่ความละเอียดในระเบียบวินัยผู้เล่นของบอร์นมัธทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ปีศาจแดงจะทำประตูตีเสมอได้แถมยังสุ่มเสี่ยงต่อการโดนสวนอันตรายในทุกครั้งอีกต่างหากครึ่งแรกจบลงที่เจ้าบ้านตามหลัง1ประตูโดยที่นิยามของเกมก็อย่างที่บอกว่าแมนยูครองเกมมากกว่าแต่ขาดความละเอียดในพื้นที่สุดท้ายของการเข้าทำขณะที่บอร์นมัธจะบอกว่าพวกเขาถูกบีบให้เป็นฝ่ายต้องครองบอลน้อยกว่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะมันชัดเจนว่าพวกเขาตั้งใจมาเล่นในลักษณะที่ไม่ต้องครองบอลเยอะแต่เน้นเรื่องการบีบกดดันเข้าใส่ผู้เล่นแมนยูไนเต็ดอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะพื้นที่กลางสนามที่ค่อนข้างเน้นเป็นพิเศษเพราะพวกเขามั่นใจว่าการตัดบอลระหว่างสายพานลำเลียงของปีศาจแดงได้คือโอกาสดีในการจะลุ้นทำประตูเพราะเวลาแมนยูขึ้นเกมพวกเขาจะโหลดผู้เล่นขึ้นหน้าค่อนข้างเยอะทำให้เมื่อเสียบอลในระหว่างกลางทางการปรับโหมดของผู้เล่นจากที่กำลังจะบุกแล้วต้องมาเป็นโหมดเกมรับนั้นทำกันได้ไม่ทันบวกกับการที่โซลันกี้ของบอร์นมัธสามารถค้ำแดนบนได้ดีอีกทำให้แมนยูเองก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นตามไปด้วยส่วนอีกจุดที่ทำให้เกมของยูไนเต็ดไม่อันตรายในการเล่นพื้นที่สุดท้ายคือการขาดการเชื่อมประสานและความดุดันในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าซึ่งมาเซียลทำได้ไม่ดีหากเทียบกับเวลาที่มีฮอยลุนค้ำอยู่โดยจุดนี้นักวิเคราะห์เกมทางฝั่งต่างประเทศชี้เลยว่าแม้ฮอยลุนอาจจะยังไม่สามารถทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้ก็จริงแต่แมนยูในเวอร์ชันที่มีฮอยลุนลงสนามนั้นยังถือว่าดีเสียกว่าเวลาที่ไม่มีอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆครึ่งหลังเทนฮากยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยยึดชุดเดิมให้ลงไปเล่นต่อเนื่องและเกมของทีมก็ขายครึ่งแรกตรงที่พยายามเริ่มต้นครึ่งหลังอย่างมีชีวิตชีวามีการเร่งจังหวะเกมหวังทวงประตูให้ได้ตั้งแต่นกหวีดครึ่งหลังดังขึ้นซึ่งแค่ไม่ถึง5นาทีครึ่งหลังพวกเขาก็สร้างโอกาสเข้าทำไปกว่า 3-4 ครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถส่งบอลเข้าตะข่ายได้จนเข้านาที 55 เทนฮากต้องแก้เกมครั้งแรกโดยการส่งฮอยลุนลงสนามแทนมาซิยาวเกมหลังจากฮอยลุนลงสนามถือว่าพื้นที่สุดท้ายของปีศาจแดงสร้างความกดดันให้กับบอลมาได้ดีขึ้นจริงๆแต่พวกเขาก็ยังไม่อาจทำลายกำแพงของคำว่าความละเอียดในการเล่นจังหวะสุดท้ายที่ควรต้องเฉียบขาดไม่ได้ทำให้ยิ่งเล่นแล้วยิ่งไม่ได้ประตูก็ยิ่งกดดันมากขึ้นกระทั่งนาที 67 ความผิดพลาดในแบบที่เรียกว่าเดิมๆคือเสียบอลระหว่างสายพานลำเลียงบอลแล้วโดนสวนและไปจบด้วยการโดนโยนเข้าเขตโทษและผู้เล่นบอลมัดอาศัยความได้เปรียบที่สูงกว่าลุคชอเทคบ่งเข้าไปเป็น 0 โดยเหลือเวลาให้ปีศาจแดงแก้ตัวอีก 20 นาทีสุดท้าย เกมของบอร์นมัธจริงๆแล้วพอได้ประตูแรกก่อนจะมาถึงประตูที่ 2 พวกเขาลดระดับความเข้มข้นในการ pressing ลงไปเยอะนะครับ โดยเหลือแค่การ press บริเวณกลางสนามในแดนตัวเองเท่านั้น และยังไม่ทันที่แมนยูจะคิดหาประตูตีไข่แตก บอร์นมัธก็มาชิงได้ประตู 3-0 ตอกผีลงหลุมในอีกแค่ 5-6 นาทีต่อมาจากลูกกลางอากาศอีกครั้งหนึ่ง 10 นาทีสุดท้ายเทนฮากเปลี่ยนตัว 3 คนรวดเอาเปสตี้แรชฟอร์ดและจอห์นนี่อีแวนแต่ช่องห่าง 3 ประตูกับเวลาที่เหลือนั้น มันก็ยากที่จะหาทางกลับมา จากหลุมที่พวกเขามีส่วนช่วยบอร์นมัธขุดมาฝังตัวเองในเกมนี้ได้ และยังเจอความเสียหายหนักมากเข้าไปอีกเมื่อท้ายเกมบรูโน่ เฟร์นันเดสไปบ่นผู้ตัดสินจนโดนใบเหลือง ซึ่งทำให้เจ้าตัวสะสมใบเหลืองครบโควต้า 5 ใบโดนแบนอัตโนมัติ ซึ่งเกมที่จะต้องโดนแบนก็พอดีกับเกมแดงเดือดเยือนลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์หน้าพอดี เท่ากับเสียหายแบบ 2 เด้งไปเลยนะครับ ทีมแพ้คาบ้านด้วย แล้วก็สังเวยกัปตันทีม ที่จะไม่ได้เล่นในเกมสำคัญกับคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลอีก แฟนผีต้องถอนหายใจกี่ครั้งก็ยังไม่พอจริงๆครับงานนี้ ความพ่ายแพ้คาบ้านในเกมนี้ทำให้คะแนนของปีศาจแดงค้างอยู่ที่ 27 คะแนนจาก 16 เกม โดยที่ประตูได้เสียกลับอยู่ที่ติดลบ 3 ประตู พร้อมๆกับมีโอกาสที่จะหล่นไปได้ถึงอันดับ 8 ของตารางคะแนนด้วยนะครับถ้าหากว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลสามารถเก็บชัยชนะในเกมคืนนี้ของพวกเขาได้ทั้งคู่ นอกจากนั้นช่วงท้ายเกมยังเกิดเสียงโห่จากแฟนบอลปีศาจแดงอย่างหนักหน่วง ซึ่งก็พอจะสะท้อนให้เห็นอะไรได้บ้างว่า ถ้าเอริกเทนฮากยังไม่เลิกคิดเยอะในการจัดตัว บางทีแม้จะพยายามเอาใจช่วยแค่ไหน ก็อาจช่วยได้ไม่สุดทางฝัน เพราะกระทั่งตัวของเทนฮากเอง ก็ยังดูจะไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่ช่วยเหลือตัวเองเสียบ้าง หลังจบเกมโอเว่นฮาร์กรีฟกล่าวหลังเกมนี้ว่า คุณฟังเสียงโห่นั้นสิ ดูที่เก้าอี้ว่างมากมายทางที่เกมมันยังไม่ได้จบลง แฟนบอลได้พูดในสิ่งที่เขาคิดผ่านการทำสิ่งนั้น ฟอร์มการเล่นของทีมมันน่าอับอายมากๆ และมันมักวนเวียนแบบนี้ตลอดทั้งซีซั่น นี่ยังไม่นับว่าการแพ้เกมนี้ ถือเป็นการแพ้ที่ผิดช่วงเวลาอย่างมากด้วยนะครับ เพราะจริงๆมันควรจะเป็นเกมที่ต้องชนะเพื่อสะสมความมั่นใจ ไปเล่นเกมแดงเดือดนัดต่อไป แต่พอแพ้แบบนี้หลายคนก็หลอนไปล่วงหน้าแล้วว่าเกมแดงเดือดในอีก 7 วันข้างหน้า สภาพจะออกมาเป็นแบบไหน ไม่ต้องนับต่อยอดไปอีกว่า 4 เกมต่อไปเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสภาพแบบนี้มีโอกาสจะแพ้ได้ทั้งหมดเลยด้วย เพราะนอกจากลิเวอร์พูลที่รออยู่ในเกมลีกนัดต่อไปก่อนเจอหงแดง ก็ต้องฟัดกับเสือใต้ในเกมส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่ม UCL กลางสัปดาห์นี้ก่อน เพราะหลังเกมแดงเดือดก็มีโปรแกรมเจอกับเวสต์แฮมและแอสตันวิลล่ารออยู่อีก ซึ่งหลายคนก็แซวกันว่า บางทีชัยชนะเหนือเชลซีอาจเป็นชัยชนะครั้งสุดท้ายของปี 2023 สำหรับปีศาจแดงไปแล้วก็ได้ ความพ่ายแพ้เกมนี้ยังหมายความว่าทีมของเอริกเทนฮากแพ้เกมลีกในบ้านของตัวเองมากที่สุดนับตั้งแต่ที่ท่านเซอร์ retire และก็ยังแพ้มากที่สุดในทุกรายการต่อหนึ่งหน้าปฏิทินที่จำนวน 18 เกม ถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ปี 1989 และก็ไม่ต้องไปนับด้วยนะครับว่านี่คือการพ่ายแพ้บอร์นมัธคาบ้านครั้งแรกในประวัติศาสตร์เรียกว่าแพ้หมดจดแพ้ราบคาบแพ้แบบไม่ต้องเสียใจเพราะควรต้องแพ้ถ้าเล่นได้แค่นี้ ย้อนกลับไปที่ประเด็นเสียงโห่เอริกเทนฮากเองก็ถูกถามหลังจบเกมว่ารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเข้าใจว่าแฟนบอลผิดหวังและหัวเสียเราทุกคนก็เป็นเราต้องทำให้มันดีขึ้นและทำให้มันต่อเนื่องทุกเกมให้ได้มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องทำให้ดีที่สุดในทุกเกมเริ่มต้นด้วยสมาธิที่มั่นคงเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเกมแบบที่เราเป็นเกมนี้คุณก็จะถูกจัดการไม่ต่างกันพวกเขาเป็นคู่แข่งที่ดีก็จริงแต่มันเป็นเรื่องว่าเราควรต้องทำได้ดีกว่านี้มากกว่า ขณะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสระบุว่าทีมขาดความสม่ำเสมอ ทุกอย่างมันต่ำกว่าระดับไปหมด เราไม่คงเส้นคงวาทั้งที่มันเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเกมฟุตบอล มันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจพลังงานในการเล่นกับระดับของเกม เพราะเมื่อระดับลดลงแค่นิดเดียว คุณก็จะถูกลงโทษทันที เราทำหลายอย่างผิดพลาดไปในเกมนี้ ทั้งในด้านเทคนิค ด้านความเข้มข้น บอร์นมัธเหมาะสมแล้วที่จะชนะ พวกเขาเข้มข้นกว่าเรากระหายมากกว่าเรา ซึ่งก็เหมาะกับผลที่ออกมา และต้องทำให้ดีกว่านี้ ถ้าเราไม่อยากจบแบบนี้อีก ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เทนฮากพูดไว้ว่า คุณต้องสม่ำเสมอ เราเล่นฟุตบอลได้ดีหลายเกมกับคู่แข่ง แต่คุณต้องทำมันให้เป็นเรื่องประจำในทุกๆ 3 วันทำให้ถูกต้อง และเรียกร้องมาตรฐานที่ถูกต้อง เราต้องสูงกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำเพราะมันต้องทำในทุกๆ 3 วัน สุดท้ายเมื่อถูกถามถึงเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเทนฮากตอบว่า เรารู้ว่าเราสามารถจะทำได้ เราแสดงให้เห็นมาไม่น้อยแล้ว แต่เราต้องเริ่มจากการ move on เกมนี้เสียก่อน แต่เราก็จะมีการคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละครับ ดูเหมือน 21 วันสุดท้ายกับ 4 เกมที่เหลือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นนรกส่งท้ายปีของแฟนบอลที่ต้องระทึกขวัญกันอย่างหนักเพราะแต่ละเกมมันไม่ง่ายจริงๆเลยครับ